มาลุงพา
ดีจ้าแพทย์ครับทุกคน มือนี้ยายจะไม่กล้าผ้ามวนเด้อจ้าพาลงทงลงทา หากินหาอยากกันเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามได้เด้อจ้า อ๋อ
ครับ
เอา มามาติดตามเลยเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศมาลุยลุยเบิ่ง
งานบ่แม่
อืม อืม ให้พี่น้องตัวแรกแหงมันติ
แม่น
ให้
ตัวทองกับผือกอะนี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่
ให้
เห็นบ่พี่น้องประมาณคือกัน
เอา
นี่นี่
ให้เบิ่ง
นี่เปิดค่อยๆมันสิเต้นื
ป ดนี่
นี่
ปืดออกอีกแน่งามๆมือหมาแล้วตัวเล็กแหงมันได้อจ้า นี่ครับ
จับนี่
ปึ๊บ นี่
นี
มานมาน่มานเด้อพี่น้องมาแล้ว
อืม
ตัวที่สองตามมาคือ
พูนตัวที่สองตามมาตาทองวะ
พูนตัวทอง
คือเขียด
เคลียร์ติ ไปใหญ่เอาจับมา มันใกล้อืม
ก็บอกว่ายายจับมา
เอา เอาเอาเอา เอา
พอ
เขียดคือกบ เออหมานเอาทุกอย่างที่กินได้เลยจ้าเด้อ อืม ลุย เจ้าที่เจ้าทางก็ได้ยายมาใกล้เลยจ้าเด้อ ยายมาใกล้ เบิดบ่พี่น้องเอ้ย เขาหาแป้นไปเหมือเลยยายมาหาขี้เก่าเขาเด้อจ้าเด้อ ให้มันหมานเนี่ยเด้อ มาลุ้นมึง มานี่ พออีกเลยเด้อจ้าเด้อ
อุ้ยนั่น
ถ้าผุนก็ได้เยอะเดี๋ยวมาไกลๆเด้อจ้าโอ้ยใหญ่กับยางขี้ต้มโอ้ยอย่าทะมืน อือ ไอ้
อืม
นี่แหละเอ้าบึ๊บนั่นงม
นี่
นี่หมานหมานหมาน เออ
สิมาให้เบิ่งหมองมัน
ไอ้เพิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อ
หมอง ใหญ่แหน่แล้วจังบ่เห็นโซ่ไว้
ไอ้
นี่มองนี่
นะ
นี่
เอ้า
นี่
พี่น้องไอ้
นี่ตัวนี้ก็โตมันพี่น้อง
เออนั่นหมานมานั่นเออ ตัวที่สามรัวๆไปเลยของพ่อเขียด เอา ให้ท่านมาเถา บ่ทันก็หาไม้เจ้ามีหายมีอันนี้เลยเถอะนั่น โอ้ยนี่ยายเบา ท่านอีกแล้วไม่ยังเขา เออมามาปล่อยเลยเด้อจ้าเด้อ โอ้ย จะได้กะขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อจะได้จีนางหอดนี่ <laughs> เอา ไก่เด้อจ้าเด้อ
นี่พี่น้อง
เออเอา
นี่
นี่นั่นี่
น
เปิด ตัวกำลังงามกำลังปนนี่เนาะพี่น้องเนาะ
แมน พี่น้อง
ป้าติ อ๋อ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ
ตกใจ
นานปลาคอหรือปลาช่อน หาไก่ๆกัน เอาเบิ่งไก่ๆด้วยจ้าเด้อ นี่ มาแล้วมาแล้ว ตอมกันไว้ตอมกันไว้ พอแล้ว นี่เอาจับนี่นี่ พี่น้องพี่น้องเด้อ
นี่อุ้ยท่าเต้นมันเพิดอีหลีแหม่เออ
นี่ปอดตัวนี้ เหนียวแตกจากเลยมานมาน
เออ
อีกเร็วติดติดกันเลยเลยจ้าเอาจับ
อืม จ้า
นี่
อืม
งาม
รัวรัวเลย
อยากจะเบิ่งบรรยากาศ ไผ หมู่เพิ่นสิมาหาคือกันเพิ่นว่า ไปลุย ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะจ้าเนาะอีสานบ้านเฮา เอามา <laughs> จับได้ก็กินได้มืดเนาะพี่น้อง <laughs>
ข่อยก็ได้เก็บอยู่หน้าอยู่ดอก
เร็วนี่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  เออไงกบไงกบเนาะพี่น้อง บ่เดี๋ยวยายจะไงนั่นแม่นี่หลีพี่น้องนี่
อีหลี
นี่งาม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  เอา
ยาย
จับ
ยายนี่หมานี่ลีขนาดจับกล่องนี
นี่นี่บ่นี่เฮ
่ นี้
ยเหนียวแตกจากเลยอยู่ในไงเนาะ
่ เอ้ย ยายนี่จับกล่องหมาเนาะ
ไปไป เนาะ มีแห้งเอาลุยต่อ
เอ้ยแห้งอีหลีเนาะเปิดเครื่องห่อ
ใหญ่ๆงามๆ
โอ้ยังไงเลยพอ
เบิ่งใกล้ๆ
เขียด
มันก็มีตัวใดบ่ใดปล่อย ไว้เอาแนวไปเรื่อยๆ บ่ได้หาไปอันนี้ดอก <laughs> ตรงตัวใดใด ก็เอาตัวใดบ่ได้ก็ปล่อยให้มันมีแม่พันธุ์ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เออหาพอได้กินได้อยาก เออมองนั่นแหละนะ บุ๊บ ท่านบ่ เอา เอา คือจะเห็นหลังมันอยู่
หมุนบ่
ไวๆอยู่
บ่แม่นมันสิ
บ่ท่านอีกแล้วสามสี่ตัวแล้วพี่น้อง ป้าก็ได้
น่ะ ก็ต้อง
แก็บขึ้นมา
เอาหาย
หาย
แก็บขึ้นมาหายไปจังได๋
คุ้มจด
อยู่นั่นน่ะก็แม่นบ่
เอาบ่ท่านสัมพี่น้อง
ห่าวตัว
อืม
เอาคือใหญ่บ่
อ่า
มันถอยไปบ่
อยู่นั่นล่ะบ่นี่
นั่นพี่น้อง
เคลียร์นะ
เออเขียดปะนั่นว่าจะกบ
เอา
นั่นเรียกจังหาว <laughs> เขียดนี่เต้นดีเด้อแต่ทองเขียดโม่
เห็นอยู่แต่เขียดอีหมูใหญ่
หาไปเรื่อยๆเท่า โอ้ยตาทองพอแล้ว เปิดออกแห้งๆได้ไหมล่ะ น้องเป
จะไปสูนถือิดังมัน
ด เห็นบ่ตรงงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่
เนาะหมูเมเป้ๆคือกบเนาะตื้อตัว้นี้พี่น้อง
จับ ปึ๊บ นั่นโอ ตัวนี้ตัวใหญ่
ป่า
เออ เอ๋อเท่าของเพิ่นมาใหญ่ เราว่าหาไปโลดแล้ววะห้อยเขาหาไปหมดล่ะหมานไผหมานมันเนาะจ้าเนาะ อืม โอ้เราว่าเขาจะมือรถเกี่ยวแล้ววะ เออหมานไผหมานมันเนาะพี่น้องก็เห็นมาเอา <laughs> เราว่าเขาหาวางรถเกี่ยวแล้ววะ อืม หาเอาเพิ่นว่าจังซี่แหละเขามามองเพิ่นใจดีเพิ่นก็ใจดีเขามองเพิ่นหามเพิ่นก็หาม เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่จ้า
บ่ตายเดียว
อ้างยายพออีกแล้วนี่หมานหมานหมาน นี่เอ้า
อยู่สูงสูงนะยาย
ไปเด้
สูงพี่น้องฮะ
อ้างยายพออีกแล้วนี่บ่นั่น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 เต่าอู้ เต้นยวงออกเลยนี่
นี่พี่น้อง
หมานหมานหมาน เออ
น่ะ
ตีนทองล่างงางเลย
กบ กบห้องมันได้เท่า
<laughs> จะท้องพออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ หมานหมานรัวๆไปเลยนั่น
เห็นบ่พี่น้อง
นี่
หมอบดีแท้ๆ
ยายพ่อเครียดแล้วหมานหมานจะทองมาจับมันติดออกยวง ตะทองคุ้มจนได้เลยพี่น้อง สมซื้อตะทองเขียดหมูอีหลีเนาะพี่น้องปวด ทองพออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ตะทองมากรบกรบเฮ้ย
ดาก
หายสาวหายดาก อือเฮ้ยเป
ดากมันหันิหันหัวเข้ามาในพี่น้อง
ด หายอุ้ย <laughs> ยายตาลายอยู่นี่เองพี่น้องเออ
จับไปเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> มามาแล้วยายเรามาถ่ายเอาแต่มองนี่ ยายเราคือตาใหญ่
เห็นไงกับผู้
เห็นไงกับปู่ยายเราว่าแต่กู มันมันต่าง
อุ้ยอุ้ยนั่น
ปลาขอน้อยกำลังแซ่บ พออีกแล้วเด้อจ้า นี่ไงมันนะ เอาเปิดเปิด เปิดงาม นั่นเห็นบ่พี่น้อง นี่นี่ไงมัน มันมัน นี่พี่น้องป๊าดตัวนี้
อืม อืมอืม
โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
ไปในเลย
หมานหมาน
นี่
เจ้าผู้ดังนอนรับตาอยู่
ไห ตาทองพออีกแล้วเด้อจ้าเด้อ
เพิ่นนอนรับตาอยู่
ไห
นี่
เป
นี่แหละอิยู่ในลักษณะนี่แหละ
ด นี่เห็นบ่อยู่ในน้ำยังสิเลยเนาะจ้า
กำลังแทก
ไหเนี่ยบ่เห็นเด้อคอยนี่นะ
นี่
เห็นบ่พี่น้องเปิดเอ่ออยู่นี่
นี
กำลังหาหมอง
มื่นตาแล้ว
นะ
บ่
ก่อน เฮ้ย
ไผว่าหน่อยพี่น้อง
เอ อป๊า
มือ
ดตัวนี้ มันเป็นตัวหน่อยเด้นี่อุ้ยเหลืองหุ่มเลยเนาะเฒ่าเนาะ ดึงขึ้นปึ๊บเฮ้ย งามงาม เอ้า <laughs> เฮ้ยนาน เฮ้ยรัวๆไปเลยหมานหมานหมาน เออใหญ่ ขายไก่อยู่ด้วยจ่าเด้อนาน เนาะพี่น้อง เออขันดีลิ้นเนาะเท้า <laughs> เออนี่ค่อยพอละเออนั่น เอา
ปาดตัวนี้ก็ไข่แน่อยู่พี่น้อง
นี่พี่น้องป๊าด ใหญ่ตะทองมาจับเนาะพี่น้องเนาะงามปืดนี
พี่น้อง่
เอองามงามให้เบิ่งเท้า
นี่
เอาไปยัดเบิ่งเอาไปเบิ่งเบิ่งอันนี้เบิ่ง
งัด
เออเออเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งในคุเบิ่งเท้า
พี่น้องอยากเบิ่งน้ำคุนะ
เออ
เออ
เพิ่นเบิ่งก่อน
อืม
ป๊าดเท้า เออเห็นบ่พี่น้องเออหมานหมานมา
เบิ่งน้ำคุ
ไปไป หาอีก
บ่เบิ่งตัวนี้เบิ่งน้ำกระช่าง
<laughs>
บ่ทันได้เบิ่งน้ำคุได้พี่น้อง
อืม ทันเลยได้จ้าเด้อคุมจนทันเลย นี่
กบหน่อย
นี่
แค่นี้มือหน่อย
<laughs> เขียดดิโม่พุระโกบเว้ย
โอ้ย
ตาลายหาจนตาลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพอแล้วปึ๊บนี่
อืมอุ้ยอุ้ย
โอ้ยตัวมันนี่ตัวใหญ่ๆเลย
อืม
งามๆเลยเหนียวแตกจาก
อุ้ยเหนียวแตก
<laughs> ขออีกเลยจ้าเด้อ
เย็นโม
ไห เขียดโม่ไหเอ้า มันสิเต้นได้มันเร็วๆเอาเร็วๆเนี่ยปึ๊บนั่น่
จิบนี
อืม
มาโดนมันมันเลยมาติด
โอ
ไม่ยังเถาไม่ยัง้
เร็ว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 
ขออีกแล้วเด้อจ้าเด้อนี
มอบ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 ่ นี่
โอ้ยเจ๋วเจ๋วเลยมื้อนี้รัวๆไปเลยบอกคำเดียวคือมันมัน
ห้อยห้อย ห้อย ห้อยห้อยห้อยนี่นี่นี
มันไถอยู่หม้องไหนนั่น่
ไถมา
โอ้ยไถมาเนาะโอ้ย
มานี่ก็มาดูดตุ๊บลงจอย
จุบ ตื้อ
จับแล้วเด้อพี่น้องเด้อจึบ
นั่น อึ๊บอืมนี่ เจ๋วเจ๋วตัวงามๆกำลังกิน มันมัน
กำลังแสบๆ
ยาวไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เออ เออพี่น้องนั่น นี่ ทันเลยทันเลยเออขอรัวๆไปเลยพี่น้อง นี่เออหมานหมานหมานโอ้ยลมโอ้ยใหญ่แลนมาบืนหลายใหญ่เลยลมเออใหญ่พอเลยตัวหนึ่งนี่มาจับให้ค่อยแน่นี่ เห็นบ่
อุ้ยดังมัน
ไห้เออถ่ายอันนี้ก็เถอะ
เอา
เอ้าบ่ต้องอันนี้ก็ได้เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
น่ะ
ไม่ยังเถาจับบ่นี่เออนี่เห็นบ่ป๊าดหลังมันซ้ำแขหน่อยเนาะเถาเนาะ
จ้ะ
อืมโอ้ยเลยเด้อจ้าโอ้ยจิต้มยานทะมื่นไอ้นี่พี่น้องป๊าดพี่น้องเห็นบ่ตัวงามๆนี่ป๊าด
เหงื่อแตก
มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยเนาะแจ๋ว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 บอกคำเดียวคือแจ๋ว <laughs> โอ้ยเมื่อยละพี่น้องลิ้นพันละอ่ะสู้สู้ทันบ่
ไม่บ่ได้
บ่ทัน
นี่บ่มีบ่
เงื่อนเด้อพี่น้องเด้อยายใส่ไปบึงยายสิล้างให้สะอาดก่อนยายจะบึง
ยายหลัง
ให้ลมเนาะ
ลงบ่ได้
เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่นี่
นี่
อุ้ยหมวกก็งามเนาะเขา
นี่เออ
มัวละเออพี่น้อง
อ่าพี่น้องหลายค่ะ
เอ้ยใหญ่ใจหน่อย
เออ
เออ
ล้างอีกก่อนเนาะพี่น้องงามๆเนาะ
อุ
ป๊าด้
ย
โล
โลกลัว
กลัวผลเด้อพี่น้องเด้อนี่หมานหมารัวๆไปเลย
โลกลัวเลยแหละเกือบสองพูนอุ้ย
อืมวันนี้ยายก็สิจบคลิปเบิ่งอันนี้ก่อน
เบิ่งป้า
นี่ป้าพี่น้อง
เบิ่งป้า
บ่ได้ให้เบิ่งป้านี่ป้าก็เขียด
กับเขียนหน่อย
เออ
เขียดหน่อย
กับเขียนพิจารณาได้พี่น้องเด้อ
เอ้เลยเลยพี่น้อง
เออ ถ้าได้หา
อืมหาได้หา
จังซี่ได้ย้ายหา
อืมยายก็สิจบคลิปมาหาเขียดว่าหากบไต่เพื่องไว้เพียงแค่นี้เลยจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ ไปพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ยายรักพี่น้องค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายด้วยดีเสมอมา จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจามิกาด้วยจ้า บ๊ายบาย จุ๊จุ๊บ